เอาละครับ ช่วงนี้เรามาอัปเดตชีวิตและสุขภาพของศิลปินแห่งชาติ อาจารย์ประเทือง เอมเจริญในวัย แปดสิบ ปีกันต่อดีกว่าครับ
ที่ตอนนั้นอาจารย์ประเทืองป่วยตอนนั้น หนักๆนี่ครั้งครั้งแรกช่วงไหนครับคุณน้ำครับ
ค่ะ เดือนเมษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ก็คือปีตรงกับปีที่เราจะเปิดหอศิลป์แต่ว่าเราเปิดตอนช่วงปลายปี เพราะว่าตั้งใจที่จะเปิดหอศิลป์เป็นทางการในช่วงวันเกิดพ่อ เพราะว่าพ่อเปิดเกิดวันที่ เก้า ตุลา
อ๋อก็ท่านก็มาป่วยหนักช่วงนั้นก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นใช่ค่ะ
ตอนนั้นคือป่วยไปอะไรนะครับ
เป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ
โอ้เอ๊ะดูอาจารย์ดูแลสุขภาพตัวเองดีมากเลยนะครับทั้งเรื่องอาหารการกินการดูแลสุขภาพ
ครับครับ
เอ่อบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ไม่ไม่ดื่มไม่เลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
เออแล้ว
มันคงจะเกิดจากการเครียดนะความเครียดของข้างในโดยไม่รู้ตัวสะสมสะสม เพราะว่า ทำงานมันก็ต้องต้องเอ่อใช้วัสดุใช่ไหมเราจน
อ๋อ
หลายๆอย่างอะค่ะค่ะปัญหาเยอะ
ปัญหาเรื่องเรื่อง
อืม
เศรษฐกิจเรื่องไอ้การไม่ลงตัวของ ด้านวัตถุที่เราจะเอามาเซิร์ฟการทำงานเหล่านี้
อืม
มันค่อนข้าง
มันก็
ฝืดเคือง
อันนี้คือตั้งแต่สมัยต่อสู้ตอนช่วงเป็นศิลปินใหม่ๆ
ค่ะมันก็คงจะค่อยๆ
อ่า
นะฮะ
เริ่ม
ช่วงแรกช่วงแรก
ที่เลือกเส้นทางเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
มันลำบากเหลือเกิน
ลำเค็ญมาก <chuckles>
อ๋อเรียกว่าไม่ใช่แค่ไส้แห้งไส้แทบจะหายเลยนะอาจารย์ตอนนั้น <laughs> อ๋อ
อืมใช่ครับ ใช่
แต่อาจารย์เขาไม่ทานพวกเนื้อสัตว์ไม่ทานพวกอะไรที่มันเป็นของแสลงพวกนี้เกี่ยวกับของโลกนี้มันทำให้การเติบโตของเนี่ยเราคิดเอาเองนะคะ
ครับ
ว่ามันช้าถ้าเผื่อว่าทานของแสลงเนื้อสัตว์พวกเนื้ออะไรแต่อะไร
เออ
คง
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้วค่ะ
<chuckles>
คงไม่ได้รอดมานั่งอยู่อย่างนี้แน่
อ๋อ เพราะบอกช่วงนั้นที่ครั้งแรกที่วิกฤตหนักนี่ถือว่าโอ้โหเรียกว่าเรียกว่าไปเป็นตายเท่ากันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะห้าสิบห้าสิบ
ใช่
ยังไงฮะตอนนั้นอาจารย์บุญยิ่งครับตอนที่อาจารย์ล้มป่วยครั้งแรกตอนนั้นนะครับ
อาจารย์ป่วยครั้งแรกนี่เราก็ตกใจเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นใช่ไหมคะ แล้วก็หมอก็ตรวจตรวจตามวิธีการของหมอก็ ฉีดสีสแกนอะไรทุกอย่างค่ะทำอัลตราซาวด์เลยแล้วพอสุดท้ายสรุปในวันนั้นเลยที่วันที่เราพาไปสรุปว่าอาจารย์เนี่ยเป็นมะเร็งในลำไส้ใหญ่ต้องผ่าตัดโดยด่วน
อ๋อ เรื่อง
ค่ะผ่า
เห็นบอกก่อนนั้นก็ยังวาดรูปอะไรปกติเลย
ปกติเนี่ยค่ะวาดปกติเลย
แล้วปวดท้องหนัก
นะคะ ใช่ค่ะปวดท้องหนักก็ไปส่งโรงพยาบาลหมอก็ตรวจแล้วก็รู้ผลเอาวันนั้นเลยก็
อ๋อ
สั่งผ่าตัด
เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
หาสั่ง
อืมผ่าตัด
ผ่าตัดด่วน
ผ่าตัด
ด่วน
เลย
ด่วน
อืมผ่าตัดด่วน
ค่ะ
เออแล้วตอนนั้นอายุก็เจ็ดสิบกว่านะครับเมื่อปีห้าศูนย์เนี่ยนะครับ
ผ่า เจ็ด ค่ะเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะเจ็ดสิบสอง
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดของชีวิตไหมครับอาจารย์
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสอง
ครับ
ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ ตอนที่เขาผ่าตัดหลังจากผ่าตัดนี่มันมันยิ่งยิ่งแย่กว่าตอนที่เขานั่นอีกนะคะเพราะว่าเขาจะปวดมาก
เหรอครับ
เขาต้องให้มอร์ฟีนนะคะหมอต้องฉีดมอร์ฟีนให้ทรมานมาก
โอ้ ตอนนั้นอาจารย์ประเทืองคิดไงตอนนั้นคิดว่าโอ้โหคงลำบากแล้ว
อาจารย์ประเทืองดึงออกหมดนะสายยางอะไร
แล้ว
คิดว่าไม่อยู่คิดว่าไม่ไม่เอาไม่อยู่แล้วค่ะ
อะไรดึง ไม่อยู่แล้ว
ตัดใจแล้วเหรออาจารย์ถอดใจแล้วไม่เอาแล้ว
อืม
ถอดแล้วไม่เอาแล้ว
ถอดออกหมดเลยไม่ถอดสน
ถอดหมดเลยหมอตกพยาบาลตกอกตกใจรีบโทร้ตามเพิ่งจะดูแลเขาแล้วก็หมอเขาก็ไม่ให้อยู่แล้วให้เรากลับเพราะว่าเขาอยู่ในห้อง
เหรอ โอ
ไอ ซี ยู
โอ
ให้กลับพอ้กลับถึงบ้านปุ๊บโทรศัพท์ก็มาบอกว่าให้กลับไปด่วนเดี๋ยวนี้เลยให้กลับไปหาอาจารย์ด่วน
ดึงสายออกหมด
โอ้ดึงหมดแล้วค่ะ
ไม่อยากให้มีสายพันธนาการใดๆทั้งสิ้น้ค่ะ
โอ
จะตายอย่างแบบ
ถอดถอดออกหมดเลย
จะตายขอให้ตายอย่างนั้นไม่ต้องมาไอ้ใช่ไหม
อืม
ใช่
อาจารย์
อืม
แต่ที่สุด
หมอช่วย
หมอช่วยมา
<laughs> พยาบาลแตกตื่นโหคุณหมอดุเลยว่าแบบทำไมพยาบาลไม่ดูแลให้ดีปล่อยให้คนไข้ถอดสายออกได้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปอาบน้ำพาไปเช็ดตัวพาไป
ยังไง
โอ้ตอนนี้แหมดูแลกันใกล้ชิดทุกวินาทีเลยนะ
สระผมอะไรด้วยโอ้เอาใจ โอ้เอาใจน่าดูเลย
เอาใจกันใหญ่เลย
<laughs>
<laughs>
ตอนนั้นคิดไงอาจารย์ครับตอนนั้นเนี่ยฮะ
ความที่ว่าเรา เหมือนกับว่า มันขัดไปหมดทุกเรื่อง มันฝืดเคืองมันอะไรมันเหมือนกับว่าเราเราหมดความอิสระในการที่จะมีชีวิตเนี่ย
อ๋อ
มันก็คิดว่าอืมเราจะอยู่ไปทำไมแบบนี้
พูดไม่ได้ด้วยค่ะเพราะว่ามันมีท่อออกซิเจนอยู่ในปาก
ใช่ใช่
อ่ามันคาไปหมดทุกอย่าง
ก็ขอกระดาษ
อ๋อจะสื่อสารยังต้องยังพูดไม่ได้ต้อง
ขอกระดาษ พูดไม่
อ่า
เขียนเอา
ได้ต้อง
พูดไม่ได้ฮะ
โอ้โหมันรู้สึกอึดอัดนะอาจารย์ใช่ไหม
เขียน ขอ ขอกระดาษเราก็
ทรมานทรมานมาก
ทรมาน
ต้องมองมองที่ปากว่าเขาเนี่ยพูดว่าอะไรขออะไรเรา
อ่าทรมานมาก
โอ
เรามอ้งที่ปากเราก็หยิบให้แล้วก็บอกว่า ขอลาก่อน พ่อคงจะไม่มีโอกาสได้อยู่แล้ว
เขียนงี้แล้ว
เขียนแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็สั่งเลยว่าอ่าลาแล้วค่ะพ่อบอกว่าทรมานมากหายใจไม่
สั่งลา
โอ
ได้
ใช่
้
เขียนหลายหลายประโยคเหมือนกันนะ
ทรมาน
ลูกๆครอบครัวก็ร้องไห้กันเลยครับ
น้ำตาร่วง
โอ้เห็นจดหมายฉบับนี้นี่น้ำตาไหลค่ะ
โฮกันแล้ว เออ
คือมันแบบมันสะเทือนอารมณ์มาก
ค่ะ
เพราะก่อนหน้าที่จะป่วยหนักอาจารย์ก็ไม่เคยล้มป่วยถึงขนาดอย่างนี้เลยฮะ
ไม่เคยมี
ไม่เคย
แล้วสุขภาพแข็งแรงมาก
เลย
แข็งแรง
ผมเคยเจออาจารย์
ใช่
โอ้โหเดินเฉบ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 แล้วพอผ่านไปหนึ่งเดือนผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยหมอให้เว้นไว้หนึ่งเดือนหลังจากผ่าตัดแล้วให้คีโมพอไปให้คีโมที่ไปให้ที่จุฬา
ตอนนั้นโอ้โห เออ
ก็ ออกไปนั่งนอกตรงระเบียงข้างนอกค่ะแล้วก็ดูดูเมืองแล้วก็เขียนรูปเป็น drawing เขียนเป็น drawing เลยนะคะเป็นคีโมที่เขาให้อ่ะมันก็เหมือนน้ำเกลือใช่ไหมคะ
อืม ครับ
อืม
อืม
แล้วเขาบอกว่า เขาไม่ห่วงตัวเองหรอกมะเร็งเนี่ยเพราะเขามีหมอรักษาแต่ประเทศเนี่ยที่ตอนนี้ประเทศเป็นมะเร็งใครจะรักษา
อ๋อช่วงนั้นก็ช่วงการเมืองวุ่นวายมากมี
วุ่นวาย
วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวาย
เหตุการณ์ม็อบเมื่อปิดกันทั่ว
หาอะไรกันค่ะ
ใช่นั่นนั่น
เมืองใช่ไหมครับช่วง
ใช่
นั่น
นั้นพอดี
อ่า
ค่ะ
อาจารย์เลยเครียดหนักกว่าสุขภาพตัวเองอีกนะครับ
<laughs> เขาบอกแล้วใครจะรักษาล่ะเนี่ย
อ๋อนะฮะเขียนบรรยายมา
เขียนมันค่ะ
อ๋อแต่เราก็ใจดีแล้วดีใจชื้นแล้วพ่ออันนี้อันนี้
แล้วก็เขียนรูปด้วย
ใช่ใช่
รู้เรื่องแล้วว่าอะไรเงี้ย
ค่ะเขียนรูป
โอ
ใช่
ได้แล้วอะไรหมอก็ดีใจด้วย
้ ครับ
เพราะเขาเขียนสามารถเขียนรูป เขียนรูปแล้วก็อธิบายได้อะไรได้
อ๋อครับ
ตอนที่ตอนที่ตอนที่เปิดหอศิลป์ที่เนี่ยค่ะ
ค่ะวันนั้นก็โอ้โหอบอุ่นอบอุ่นจนร้อนค่ะ
วันนั้นร้อนร้อนจัดมาก
เหมือนกับว่ามีพลังรวมของทั้งใจพลังใจของพ่อเนี่ยแล้วก็ศิลปินที่มาให้กำลังใจกันอีกล้นหลาม
อ๋อ เป็นไงฮะอาจารย์วันนั้นนะครับ
เราก็รู้สึกว่าโอ้โห เรานี่โชคดีที่ว่าเราเป็นที่รักของทุกคน ที่เป็นที่เรารู้จักนะ
ครับ
ทุกคนรักเราเคารพเราอยากมาใกล้ชิดเราอะไรต่างๆนี้
เอาดอกไม้มาให้
เอาดอกไม้
อ่า
อ๋อ
มาให้มาแสดงความยินดีอะไร
ดอกไม้มาให้กัน
มันมันก็เป็นความปิติเหมือนกับว่า เราก็นึกดูเราก็เอ๊ะกูก็ลูกชาวบ้านธรรมดา
อ๋อ
<laughs> เรียนหนังสือจบป สี่ วัดจุฑาข้างบ้านอะไรเงี้ย ไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนเลยอะไรต่างๆแล้วสังคมให้การยอมรับเรา ขนาดนี้ซึ่ง คิดไม่ถึงครับ
อืม
ว่าว่าเราจะพาชีวิตเรามาสู่การยอมรับกับ มวลมหาประชาชนเนี่ย ได้ขนาด
สำหรับอาจารย์ประเทือง ถือว่าเป็นศิลปินที่มีความรักและความศรัทธาต่อศิลปะอย่างสูงกว่า ห้าสิบ ปีในวงการศิลปะ ท่านได้สร้างผลงานเอาไว้อย่างมากมาย และเป็นที่ยอมรับกันทั้งในระดับชาติและนานาชาติเลยทีเดียว โดยผลงานส่วนใหญ่ของอาจารย์นั้นจะสื่อมาในรูปแบบของ abstract หรือนามธรรม สิ่งที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ก็คือการใช้สีที่สดใสฉูดฉาด โดยได้แรงบันดาลใจมาจากธรรมชาตินั่นเอง และผลงานหลายชิ้นก็จะสื่อสะท้อนถึงดวงอาทิตย์ ซึ่งเปรียบเสมือนแรงบันดาลใจและพลังให้กับอาจารย์ ได้สร้างสรรค์และทำงานศิลปะที่รักนี่แหละครับ